โอ้ยพี่น้อง
ชนมันจะดันขึ้นมันจะรูดอย่างนี้มันจะรูดปิดแบบนี้ ชนกระทุ้งกระทุ้งมันจะปิดแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโครงลอบปกติครับผมที่ถามกันเข้ามาวิธีการทำงาครับผมก็ขึ้นงาง่ายๆครับผมงาแบบไหนในการดักปลาช่อนแบบอันนี้แบบฉบับบ่าวเบลด้วยครับผมพี่น้องเนาะมันก็มีหลายสูตรครับผมแล้วแต่ละบุคคลครับแต่ของผมก็ใช้วิธีนี้ครับผมจะเป็นแบบงารูดครับผมปลาจะเข้าดีครับผมพี่น้องเนาะการทำงาต้อง ให้งาอ่อนๆครับผมปลาถึงจะเข้าดีครับโอเคครับอันนี้ก็ลอบ ทั่วไปครับผมใช้แบบไหนก็ได้ครับจะเป็นโครงสี่เหลี่ยมหรือยังไงก็ได้ขอให้เป็นโครงมีตะข่ายแบบนี้แต่ที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับผมวิธีการขึ้นงาโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เมื่อเราทำลอบเสร็จแล้วพี่น้องทำการขึ้นโครงเสร็จแล้ววิธีการทำงาครับผมเราก็ใช้ปลายเชือกอีกตรงหนึ่งครับผมจะใช้เชือกประมาณนี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับผมก็จะสอดลงเราจะเห็นตรงกลางเชือกที่เรามัดมาพี่น้อง ไปหาโครงลอบนะ เราจะใช้ตรงนี้ครับผมเป็นจุดกึ่งกลางครับผม ใช้ตรงนี้พี่น้องสอดลง สอดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก่อนนะครับผมสอดขึ้น เลยสอดลงอย่างนี้ครับสอดลง ตามรูเลยครับมันจะมีรูของมันอยู่ตามตะข่ายครับผม สอดลง สอด ขึ้นแบบนี้ ตามรูปลายตะข่ายที่เราทำไว้ครับผมพี่น้อง ปลายงาสอดขึ้น สอดลงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมจนมาบรรจบกันนะพี่น้องนะ สอดขึ้นสอดลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง จนมาบรรจบอีกฝั่งหนึ่งครับผม เมื่อมาบรรจบตัวกันแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง เนี่ยจากนั้นเราก็ตัดเชือกวัดเลยครับผม ดึง ดึงปากงาให้ได้ลักษณะแบบนี้ให้ได้ทางเข้า ดึงตะข่ายให้มันเท่ากันครับผม โดยการ ดูตาเอากะระยะเอาพี่น้องจากนั้นก็ดึงดู พอใจประมาณไหนครับผม อ่าแล้วค่อยจากนั้นก็ค่อย จับ ยัดเข้าไปในรอบครับผมก่อนจะยัดเดี๋ยวผมก็จะผูกปมก่อนพี่น้อง ผูกปมด้านหนึ่งก่อน เงื่อนรูดมันต้องมีปมนะพี่พี่น้อง ขอดปมไว้ก่อน เขาเรียกว่าเป็นตัวล็อกไม่ให้งางามันเลื่อนครับ จะทำก่อนจะทำทั้งสองครับผมพี่น้องบนล่าง ทำแบบนี้ครับผมพี่น้องเพื่อล็อกไว้ไม่ให้งามันรูดเกิน เนี่ยครับผม จะทำบนก่อนหรือทำล่างก่อนก็ได้ครับผมแต่ส่วนผมจะทำบนก่อนเดี๋ยวล่างไปทำทีหลังครับจากนั้นก็ ดันเข้าไปในรอบลักษณะนี้ จากนั้นจะเห็นไหมครับพี่องให้มันห้อยอยู่ประมาณนี้นะครับผมไม่ไม่ต้องดึงสุดนะให้เหลือประมาณสักสามนิ้วครับผม ประมาณนี้ครับจากนั้นก็ มัดไว้กับคานตรงไหนก็ได้ครับให้อยู่กึ่งกลางรอบของเราครับผม เมื่อเราดึงด้านหนึ่งเสร็จแล้วพี่น้องมัดไปแล้วพี่องพี่น้อง เมื่อเราดึงอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็จะทำอีกเหมือนเดิมพี่น้อง ดึงมาอย่างนี้ ดึงก่อนแล้วค่อยๆขอดปมครับผมกะเอา ดึงให้ตึงก่อนแล้วค่อยหย่อนทีหลัง กะให้ปลามันเข้าได้ครับ เพื่อขอดปม หรือจะขอดก่อนก็ได้ครับผม อ่าโอเค เราจะได้ปมแล้วครับตรงนี้ นี่นะตรงปลายนิ้วนะพี่น้อง จากนั้นก็มัดตรงคาน ที่เราวัดไว้แล้วผมให้ได้กึ่งกลางครับแล้วพี่น้องนี่ก็คือปากทางเข้า เห็นไหม เวลา เชือกตรงนี้จะไม่ตึงนะผมพี่น้องเขาจะอ่อนห้อยตัวแบบนี้ได้ครับผม เวลาปลาเข้าเขาจะเข้าแบบนี้ จะไม่ระแวงจะไม่แข็งอย่างนี้ถ้างาแข็งนี้ ชนปลาเขาให้ถอยครับจะต้องห้อยแบบนี้ปลาปลาช่อนเขาจะเข้าไปครับผม เวลามันชนมันจะดันขึ้นมันจะรูดอย่างนี้มันจะรูดปิดแบบนี้ ชนกระทุ้งกระทุ้งมันจะปิดแบบนี้ครับผม นี่ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมมันจะปิดตัว แล้วก็พวกนี้เหมือนกันที่ผมทำไว้ หลายๆหลังครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมลองไปปรับใช้ดูครับ งารูดงารูดพี่น้องเนี่ย นะ เวลาชนก็จะรูดชนด้านไหนก็จะรูดถ้าเข้าหลายตัวก็จะไม่ออก โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม